เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 9มู่อิงซีหลุบตาลงต่ำ ดวงตาทั้งสองข้างมองดูลำคอ ที่ตอนนี้มีรอยแผลซึ่งเกิดจากมีดใหญ่ หลังผู้ลอบสังหารได้ยินคำพูดสงบนิ่งของโม่จิงอี้ ก็ยิ่งลนลาน มือสั่นระริกที่ถือมีดกระทบถูกบาดแผล ทำให้เธอเจ็บยิ่งกว่าเดิม มู่อิงซีรู้สึกกังวลว่าด้วยความร้อนรนของเขาอาจพลั้งมือเชือดคอเธอเข้าจริงๆ เธอเหลือบมองโม่จิงอี้ พบว่าเขาไม่ได้มองมาทางนี้แล้ว ไม่สนใจว่าเธอจะเป็นหรือตายจริงๆ และเธอก็ไม่คาดหวังจะพึ่งพิงเขา ใช้จังหวะที่ผู้ลอบสังหารกำลังชะงักชะงัน มู่อิงซีบีบข้อมือที่ถือมีดของคนร้าย เข็มพิษที่แขนเสื้อปักลงไปที่หลังมือ ทำให้มือของเขาชา มีดในมือหล่นลงจนเกิดเสียงดังเคร้ง เข็มแหลมถูกฝังเข้าในจุดตายบนร่างเขา ร่างกายใหญ่โตหยุดชะงัก กลายเป็นแข็งทื่อก่อนจะล้มลงกับพื้น ร่างกระตุก สองมือเปลี่ยนเป็นสีดำ ผู้คนที่อยู่ในที่นั้นต่างตกใจจนหยุดนิ่ง ไม่อยากเชื่อว่านางที่ร่างกายบอบบาง จะสามารถทำให้ชายที่ร่างใหญ่โตกว่านาง ล้มกองลงได้อย่างคาดไม่ถึง ผู้ลอบสังหารที่รวบเอวจับตัวเถาเอ๋อไว้แน่นพลันตกตะลึง รู้สึกเพียงมือชา มือใหญ่ในมือร่วง แม้แต่แรงที่ใช้ยกมือยังหายไป ตาจ้องเขม็งบนหลังมือ ไม่รู้ว่ามีเข็มหลายเล่มทิ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ สีดำม่วงบนหลังมือเริ่มลุกลามอย่างรวดเร็ว อย่าขยับจะดีกว่า ยิ่งขยับพิษจะยิ่งกระจายเร็วขึ้น เมื่อพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ นั่นก็จะเป็นเวลาตายของเจ้า มู่อิงซีพูด พลางเดินอย่างสงบนิ่ง เข้าไปดึงเถาเอ๋อที่ตัวสั่นระริกกลับมา หยิบยาเม็ดยัดเข้าไปในปากนาง ผู้ลอบสังหารคนอื่นมีปฏิกิริยาตอบกลับมาทันที พุ่งเข้าจับตัวเธอ แต่กลับถูกเสียงหนึ่งหยุดไว้ ตุบ เสียงหนึ่งดังขึ้น กลุ่มควันกระจายอย่างไร้ทิศทาง ทั้งเสียงไอที่รุนแรง เสียงร้องโหวกเวกดังขึ้นทั่วทุกทิศ โมจิงอี้ เก๋อเฉา และคนอื่นๆ ที่มีการตอบสนองรวดเร็ว ต่างลอยตัวหนีควันดำ กลั้นลมหายใจกระโดดขึ้นไปบนหลังคา ส่วนผู้ที่หลบไม่ทัน ต่างก็ล้มลงในกลุ่มควันดำนั้น กลุ่มควันดำจางหายไป บนพื้นเต็มไปด้วยคนที่ถูกพิษ ร่างระหงในชุดสีเขียวอ่อน เปี่ยมด้วยความทะนงองอาจ ดึงตัวสาวใช้ที่กำลังหวาดกลัว เดินออกจากกลุ่มคนที่ขวักไขว่ก้าวออกไปจากตรอกซอยเล็กนั้น ท่านอ๋อง องครักษ์ของพวกเราเองก็ถูกพิษของพระชายาไปไม่น้อย เก๋อเฉาขมวดคิ้วพูดกับโมจิงอี้ที่อยู่ด้านข้าง โมจิงอี้มองไปยังแผ่นหลังที่ค่อยๆเดินจากไปไกล หรี่ตาลงด้วยท่าทางอันตราย นางเกินความคาดหมายของเขาจริงๆ เก๋อเฉา ตรงนี้มอบให้เจ้าจัดการ นำคนที่ถูกพิษกลับจวน โมจิงอี้สั่งลอยตัวขึ้นจากหลังคาเดินไปยังทางที่มู่อิงซีเดินจากไป มู่อิงซีมองเห็นเพียงเงาสีขาวบินเฉียดผ่านศีรษะพวกเธอ ผ่านไปเพียงพริบตา ก็เห็นร่างโม่จิงอี้ยืนขวางอยู่ด้านหน้าเธอแล้ว เถาเอ๋อร้องเสียงแหลมสูงแล้วล้มลงบนพื้น รอจนมองเห็นชัดว่าตรงหน้าคือโม่จิงอี้ จึงค่อยมีสติกลับมา เดินหนีอย่างโกรธเคืองเช่นนี้กำลังโกรธที่ข้าไม่ช่วยเจ้า โมจิงอี้ใช้ร่างกายที่สูงกว่าก้มมองมู่อิงซี แล้วเอ่ยหยอกเย้า เธอเหลือบตาขึ้นมองเล็กน้อย ยิ้มพลางเอ่ยเหน็บแนม ข้าไม่เคยคาดหวังว่าท่านจะช่วยเหลือ แต่ท่านอ๋องอี้ศัตรูของท่านมีมากเกินไป ได้โปรดอย่าทำให้กระทบมาถึงข้า ต่อไปช่วยอยู่ให้ห่างจากข้า โชคชะตาชีวิตของข้าไม่ดีอยู่แล้ว ไม่อาจทนรับความเดือดร้อนจากท่านได้อีก ข้าว่าเจ้ามิใช่คนที่โชคชะตาชีวิตไม่ดี คนที่โดนพิษของเจ้ามากกว่าที่ชะตาชีวิตไม่ดี เดิมคิดว่าเจ้ามีจิตใจช่วยเหลือหยวนหยาง แท้จริงช่วยคนเพื่อปรุงยาพิษ ข้าประมาทเจ้าเกินไป ต้องยอมรับว่าเมื่อครู่นางทำให้เขาตกใจไม่น้อย หลังได้สติและคิดอย่างรอบคอบ จึงเชื่อมโยงไปถึงการที่นางยอมช่วยเหลือคน แล้วอย่างไร ข้าก็ช่วยคนแล้วสำหรับการปรุงยาพิษ ฮะ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับท่าน หรือท่านจะรายงานฮ่องเต้ว่าข้าแอบใช้สมุนไพรในห้องยาหลวงปรุงยาส่วนตัว เธอตอบกลับอย่างเฉยชา ดูจากความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยลงรอยกันของสองพี่น้อง โมจิงอี้ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ ทีแรกก็ไม่เกี่ยว แต่พิษของเจ้าทำร้ายคนของข้า เจ้าว่าเรื่องนี้ข้าควรคิดบัญชีอย่างไร มือสองข้างของเขากอดอก ยิ้มเย้ยหยัน ขมวดคิ้วถาม มู่อิงซีเบ้ปาก ยกมือหยิบขวดลายครามใบเล็กขว้างไปทางเขา ที่จริงเธอไม่อยากมอบยาถอนพิษที่ปรุงเองอย่างยากลำบากนี้ให้ แต่เธอก็ไม่อยากให้เพราะเรื่องนี้ เธอจึงต้องติดค้างเขา เพราะว่าเธอรู้ถึงสู้รบกันไป สุดท้ายคนที่ต้องลำบากก็คือตัวเธอเอง เถาเอ๋อพวกเราไปกันเถอะ จากนั้นเธอก็พยุงเถาเอ๋อที่ตัวสั่นเทาเดินผ่านโม่จิงอี้ไป โม่จิงอี้ดอกขวดยาในมือเล่น ไม่ได้ยับยั้งแต่เดินตามพวกนางไปอย่างเชื่องช้า เห็นได้ชัดว่าเมื่อถึงทางแยกนางกลับเดินไปอีกทาง จึงออกปากเตือนด้วยน้ำเสียงเอื่อยเชย จวนอ๋องอยู่ฝั่งตรงกันข้าม หรือเจ้าคิดจะหนีไปโดยไม่รับผิดชอบ โมอิงซีขมวดคิ้วพลางหยุดฝีเท้า เธอไม่ได้คิดจะจากไปในตอนนี้ ก่อนหน้านี้เธอสู้อุตส่าห์อดทน แบกรับความอัปยศไว้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมีความหวัง เหตุใดในเวลานี้จึงต้องยอมแพ้ เธอก็แค่ไม่รู้จักทางกลับจวนอี้หวาง เมื่อได้ยินคำเตือนของเขา เธอไม่ได้โต้ตอบ เพียงแค่เปลี่ยนเส้นทางเดิน ท้องฟ้าค่อยๆสว่างขึ้น ผู้คุ้มกันมองเห็นท่านอ๋องและพระชายา เดินกลับมาจากที่ไกลๆ ก็ตื่นตะลึงเป็นอย่างมาก แต่ไม่ได้พูดอะไร เพียงกุลีกุจอเปิดประตูใหญ่ออก หัวหน้าพ่อบ้านเก๋อเดินออกมาจากในจวนกำลังจะยกมือคำนับ แต่สังเกตเห็นรอยบาดแผลจากมีดบนคอของมู่อิงซีจึงชะงักไป จากนั้นก็หันไปทางโม่จิงอี้อย่างไม่แน่ใจ พวกเขากลับมาพร้อมกัน ด้วยฝีมือของท่านอ๋อง เหตุใดพระชายาจึงมีบาดแผล ฮ่องเต้พระราชทานพระชายาให้ ท่านอ๋องกลับทำให้นางได้รับบาดเจ็บ หากเรื่องนี้ถูกแพร่ออกไปคงไม่ดีแน่ พระชายา ท่านได้รับบาดเจ็บ ข้าน้อยจะตามหมอมาให้ ตัวนางเองก็เป็นหมอ ยังต้องตามหมออะไรอีก นำยามาให้นาง ไม่แน่ว่า แม้แต่ยานางก็อาจไม่ต้องการ โมจิงอี้พูดแซงหัวหน้าพ่อบ้านเก๋ออย่างไม่แยแส ถ้าว่าพูดได้เพียงครึ่ง ก็นึกขึ้นได้ว่านางซ่อนพิษไว้ในตัว จึงหยุดนิ่งสักพักแล้วเอ่ยต่ออย่างยั่วเย้า โมอิงซีปลายตามองเขาแวบหนึ่ง ครั้นที่จะโต้เถียงด้วย เธอไม่ต้องการหมอก็จริง แต่กล่องยาของเธออยู่บนรถม้าจำเป็นต้องนำกลับมา พอดีกับเสียงล้อรถดังมาจากไกลเข้ามาใกล้ เธอหันไปมอง เห็นเก๋อเฉากำลังนำรถม้ากลับมา จึงสั่งเถาเอ๋อ อีกสักครู่ เจ้าช่วยนำกล่องยาบนรถม้าไปให้ข้าที่เรือนด้วย เพคะพระชายา จิตวิญญาณของเถาเอ๋อยังไม่กลับเข้าที่ เมื่อถูกเรียกชื่อจึงชะงักไป ต้องใช้เวลาครู่ใหญ่ จึงมีปฏิกิริยาตอบกลับ รอถึงตอนนั้น โมอิงซีก็เดินเข้าไปในจวนอ๋องเรียบร้อยแล้ว มู่อิงซีเข้าวังติดต่อกัน2 วันเพื่อรักษาอาการป่วยให้โม่หยวนหยางพิษถูกถอนออกจนหมดสิ้นแล้วจากนั้นจึงส่งเขาให้หมอหลวงฟื้นฟูและทำตามคำสัญญากับฮ่องเต้ตรงไปยังตำหนักหลานชูเพื่อตรวจดูอาการของเย่ซินหลานเพิ่งเดินออกจากสำนักหมอหลวงก็พบกงกงท่านหนึ่งยืนรออยู่ด้านนอก พระชายาอี้ฮ่องเต้กำลังจัดการงานราชกิจสั่งให้ข้าน้อยมานำท่านไปที่ตำหนักหลานชูเชิญตามข้าน้อยมาด้วยการนำทางของกงกงมู่อิงซีจึงมาถึงตำหนักหลานชูหลังคนในวังไปรายงานเธอก็เดินเข้าไปในลานกว้างได้ยินเสียงเคร้งดังมาจากในห้องคล้ายกับเสียงจานหล่นแตก พระสนมพระชายาอี้มาถึงได้ยินเสียงนางกำนันเอ่ยอย่างลนลานตามมาด้วยเสียงเกรี้ยวกราด หุบปากข้าไม่อนุญาตให้พูดถึงคำว่าพระชายาอี้3คำนี้ มู่อิงซีขมวดคิ้วเธอจำเสียงเย่ซินหลานได้เสียงที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดเช่นนี้กับกิริยาท่าทางที่เธอแสดงออกถึงความอ่อนแอต่อหน้าคนอื่นนับว่าช่างห่างไกลกันเหลือเกิน เพคะ พระชายาอี้เห็นนางลังเลกงกงที่อยู่ข้างนางจึงเอ่ยอย่างระมัดระวังคิดว่านางคงถูกทำให้ตกใจจนขวัญหนีไปเสียแล้วมู่อิงซียิ้มให้ ขอบคุณกงกงที่นำทางท่านกลับไปก่อนเถอะ ข้าเข้าไปเองได้ โอ้พะยะค่ะพระชายาอี้ระวังตัวด้วย เขาอยู่ในวังนี้หลายปีรู้เห็นความจริงที่ว่าพระชายาและพระสนมจำนวนไม่น้อยในวังหลังต่างแสดงท่าทางว่าตนอ่อนหวานงดงามเพียบพร้อมแต่ที่จริงเมื่ออยู่ลับตาผู้คนทั้งทุบตีด่าทอบ่าวรับใช้เช่นในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าพระสนมซูเฟยอารมณ์ไม่ดีดังนั้นเขาจึงควรจะหลีกหนีไปให้เร็วหลบเลี่ยงความเดือดร้อน รบกวนกงกงช่วยไปทูลฝ่าบาทหากทรงมีเวลาข้าขอทูลเชิญมาสักหน่อยหากข้าตรวจจับชีพจรเสร็จจะได้ปรึกษาเรื่องการรักษา พะยะค่ะคำของพระชายาอี้ข้าน้อยจะนำไปกราบทูล พระสนมพระชา คนมาถึงแล้วกำลังรอที่ลานกว้างเพคะ เร่งรีบไปทำไมคิ้วข้ายังวาดไม่เสร็จเพ่ยเอ๋อวาดให้ละเอียดหน่อยภายในห้องเย่ซินหลานนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งรอบกายมีนางกำนันคอยดูแล ตอนนางกำนันกำลังสวมหยกมุกให้นั้น นางก็คอยจ้องจับผิด แล้วบอกให้นางกำนันเปลี่ยนใหม่อีกครั้ง ตอนนี้วนกลับมาเป็นเส้นเดิมแล้ว เห็นได้ชัดว่าจงใจถ่วงเวลา และเมินเฉยต่อมู่อิงซีที่กำลังรอคอยอยู่ในลานกว้าง มู่อิงซียืนพิงต้นฮาวายในลานกว้าง กล่องยาถูกวางไว้บนพื้น ถือโอกาสหยิบใบไม้ 3-4 ใบบนพื้นขึ้นมาดูเล่น รอคอยอย่างอดทน เธอรู้ว่านี่คือการกลั่นแกล้งจากเย่ซินหลานทว่าแต่ไหนแต่ไร เธอถือคติประจำใจว่าบุรุษทดแทนคุณ10 ปีไม่สาย เย่ซินหลานสามารถทำตัวไร้เหตุผลต่อไปได้ รอให้โอกาสตกมาถึงมือเธอ เพียงเข็มเงินเล่มเดียวก็สามารถจัดการนางได้ ไม่รู้ว่ารอนานเท่าไหร่ รู้เพียงนานจนมู่อิงซีสามารถนับเส้นของใบไม้ได้อย่างละเอียด ตอนนั้นผู้ช่วยชีวิตก็มาถึง ฮ่องเต้เสด็จ เสียงเป่าประกาศของกงกงดังมาจากด้านนอกอุทยาน ต่อมามู่อิงซีก็ได้ยินเสียงกล่องในห้องตกดังตุบ เย่ซินหลานลุกจากเก้าอี้อย่างรวดเร็ว ริมฝีปากเม้มแน่น เหตุใดฮ่องเต้ถึงเสด็จมา วันนี้มิใช่ทูตจากแคว้นหนานหลง นางจับผ้าเช็ดหน้าในมือแน่น ทีแรกคิดว่าฮ่องเต้มีงานน่าจะมาไม่ได้ นางถึงกล้าที่จะให้มู่อิงซีตากแดดตากลมในสวนรอคอย หากฮ่องเต้รู้ว่านางจงใจกลั่นแกล้งมู่อิงซี ต้องส่งผลกระทบต่อความประทับใจในตัวนางของฮ่องเต้แน่ หรือว่าวันนี้นางต้องแบกหน้าไปขอร้องให้มู่อิงซีรีบเข้าไปในห้อง เพื่อแสดงละครกับนาง เย่ซินหลานหันไปขอความช่วยเหลือจากเคอหมัวมัว แม่นม พระสนมอย่าเพิ่งร้อนใจ หม่อมฉันจะไปเชิญพระชายาอี้เข้ามาในห้องเองนะเพคะ เคอหมัวมัวบอกด้วยท่าทางสงบนิ่ง จากนั้นก็ประคองเย่ซินหลานเข้าไปในห้อง เคอหมัวมัวเปิดประตู มองเห็นมู่อิงซียืนถือกล่องยาอยู่ข้างต้นฮาวาย จึงเดินไปทางนาง หยุดยืนนิ่งตรงหน้า แล้วพูดด้วยน้ำเสียงนอบน้อม พระชายาอี้ พระสนมทราบว่าท่านมารักษาอาการป่วยให้ด้วยตนเอง จึงแต่งตัวพิถีพิถันเป็นพิเศษ ทำให้เสียเวลาไปสักหน่อย ปล่อยให้ท่านรอนาน ตอนนี้ขอเชิญท่านเข้าไปทางด้านใน พระสนมให้คนเตรียมน้ำชาไว้รอท่านแล้ว มู่อิงซียิ้มเย็น ภายในใจนึกเหยาะหยัน ช่างพูดคำโกหกได้หน้าตาเฉย ทำราวกับเมื่อครู่เธอหูหนวก ทว่าเธอไม่ได้โต้ตอบ เพียงมองเข้าไปในดวงตาของเคอหมัวมัวโดยตรง รอจนไฟแห่งความโกรธแค้นเอิบอาบในดวงตาทั้งสองของนาง หลังเงาดำว่าผ่านไป เรื่องราวในอนาคตของคนตรงหน้าก็ปรากฏขึ้นราวกับฉายหนังภายในหัวเธอ เมื่อละสายตามุมปากเธอพลันยกขึ้น ในฐานะแม่นมของเย่ซินหลาน เคอหมัวมัวได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจอย่างยิ่ง แต่นางกลับทำเรื่องแบบนั้นได้ลงคอ แต่ชายชุดดำที่บอกให้นางทำเรื่องพวกนี้คือใคร เธอมองเห็นเงารูปลักษณ์ของเขาทว่าตั้งแต่ต้นจนจบใบหน้าของเขามิได้ปรากฏออกมา พระชายาอี้ พระสนมขอเชิญท่านด้วยใจจริง หรือท่านไม่เห็นด้วย ฮ่องเต้ใกล้จะมาถึงแล้ว ท่านคิดว่าจะทรงเชื่อคำพูดของพระสนมหรือของท่าน เคอหมัวมัวถูกสายตาของเธอที่มองมา จนทำให้ตกใจหวาดกลัว มองเห็นนางยืนนิ่งไม่เอ่ยสิ่งใด ในที่สุดก็อดรนทนไม่ไหวจึงออกปากเร่ง เจ้านำทางไปเถอะ โมอิงซียิ้มบางเอ่ย ก่อนจะเดินเข้าไปภายในห้อง แค่ดูสีหน้าของเคอหมัวมัว เธอก็เข้าใจความหมายแล้ว มีคนที่ไม่ต้องการให้เธอเข้าไปในห้องมากกว่าเย่ซินหลาน แต่เธอจะทำให้นางสมหวังได้อย่างไร โมอีเสียงเข้าไปในห้อง เย่ซินหลานเดินไปหาเขาเพื่อต้อนรับ อิงแอบเข้าไปในอ้อมกอดเขา ใช้น้ำเสียงที่หวานหยดย้อยเอ่ยถาม ฝ่าบาท งานราชกิจมีไม่น้อย เหตุใดจึงมีเวลาว่างเสด็จมาได้เล่าเพคะ เราห่วงใยสุขภาพของอ้ายเฟย จึงตั้งใจจะมาดู สักพักก็จะกลับไป ขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงห่วงใย ฟังเสียงทั้งสองหยอกล้อกันไปมา โมอิงซีหลบหลีกจากฉากนั้น ก้มหน้าเล่นใบไม้ในมือต่อ ในเวลาต่อมาก็ถูกโมอีเสียงถาม พระชายาอี้ สุขภาพของซูเฟยเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าแน่ใจว่านางโดนพิษ ทูลฝ่าบาท หม่อมฉันยังมิได้ตรวจชีพจรให้กับพระสนม โมอิงซีเก็บใบไม้ เงยหน้ามองตอบกลับไปอย่างไม่ใส่ใจนัก โมอีเสียงขมวดคิ้ว เราให้คนพาเจ้ามาตั้งนานแล้วมิใช่หรือ หรือว่าคนในวังเมินเฉย เย่ซินหลานฟังแล้วใจเต้นตึกตัก นึกขึ้นได้จึงมองไปที่โมอิงซี เกรงว่านางจะพูดเรื่องราวออกมา รู้ว่าถึงแม้โมอิงซีจะพูดเรื่องจริงออกมา ขอเพียงนางแก้ต่าง ฮองเต้ย่อมเชื่อ แต่นี่จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตัวนาง โมอิงซีมองปราดไปที่เย่ซินหลานแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้ม มิใช่เพคะ ฝ่าบาท หลายคนมีใจกลัวการวินิจฉัยของหมอ ทันทีที่เข้ามาก็พูดถึงโรคภัย อาจทำให้คนตกใจได้ง่าย ดังนั้นหม่อมฉันจึงดื่มชาและพูดคุยเรื่องทั่วไปกับพระสนมก่อน การฟ้องออกไปคือวิธีการที่แย่ การรับมือกับเย่ซินหลาน เธอมีวิธีที่ดีกว่านั้น โมอีเสียงไม่สงสัยในเหตุผลของนาง พยักหน้าแล้วเอ่ย เช่นนั้นตอนนี้ก็รีบดูอาการให้ซูเฟยเถอะ เราเองก็อยากรู้สถานการณ์ เพคะฝ่าบาท เพราะฮ่องเต้อยู่ด้วย เย่ซินหลานจึงยอมเล่นละคร โดยเดินไปนั่งที่โต๊ะกลม ยื่นมือออกมาทางมู่อิงซี แต่เมื่อหันหลังให้ฮ่องเต้ที่ยืนอยู่ นางก็ใช้สายตาเย็นเยียบมองมาที่มู่อิงซี การที่มู่อิงซีมารักษาอาการป่วยให้นางนั้น นางไม่รู้สึกเป็นบุญคุณเลยสักนิด แต่ไหนแต่ไรมู่อิงซีไม่เคยช่วยใครง่ายๆ ถ้าไม่ใช่เพราะเย่ซินหลานมีผลประโยชน์ ต่อให้นางคุกเข่าขอให้ช่วย เธอก็ไม่ช่วยแน่ หลบสายตาของนางโดยอัตโนมัติ มู่อิงซียื่นมือจับชีพจรให้นาง เริ่มต้นด้วยความสบาย ผ่านไปสักพัก สีหน้าก็เปลี่ยน สายตาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม สงบนิ่งสักพัก จ้องมองไปที่นิ้วมือของเย่ซินหลานอยู่ครู่ใหญ่ เจ้าทำอะไร เย่ซินหลานเห็นอากัปกิริยาเช่นนั้น ราวกับตัวนางมีอาการป่วยที่หนักหนาสาหัส ทำให้ลุกลี้ลุกลน จนใจไม่เป็นสุขขึ้นมา เย่ซินหลานสามารถร่วมแสดงละครกับมู่อิงซี เพียงเพราะโม่อวี่เสียงอยู่ด้วย แต่นางไม่เชื่อว่าตัวเองโดนพิษ ร่างกายของนาง นางย่อมรู้ดีที่สุด แม้ว่าที่อกนางจะมีอาการเจ็บ แต่หลายครั้งที่นางแสดงออกมาเช่นนั้น ก็เพื่อเรียกร้องความสงสารจากโม่อวี่เสียง หมอหลวงมาตรวจอาการให้ ไม่เคยพูดถึงเรื่องที่นางโดนพิษ มู่อิงสวงผู้นี้เอาอะไรมาพูด เป็นอย่างไรบ้าง ร้ายแรงหรือไม่ โม่อวี่เสียงเองก็สังเกตเห็นสีหน้าของมู่อิงซี จึงรู้สึกตกใจ สถานการณ์รุนแรงเล็กน้อย พระสนมโปรดยื่นมืออีกข้างออกมา มู่อิงซีไม่ได้เงยหน้าขึ้นมอง เพียงบอกคำขอของตนเอง ลังเลครู่หนึ่ง เย่ซินหลานก็ยื่นมือออกไป จนถึงเวลานี้ เธอเพิ่งพบว่ามือทั้งสองของเย่ซินหลานกำลังสั่น มู่อิงซีตรวจดูทั้ง10 นิ้วของนางอย่างละเอียดอยู่ครู่ใหญ่ มองไปที่ใบหน้านางอีกครั้ง ในเวลาอันรวดเร็วก็ขมวดคิ้ว แต่งหน้าเข้มไป กระทบต่อการตรวจ ขอเชิญพระสนมลบเครื่องประทินโฉมออก จนถึงเวลานี้ เย่ซินหลานราวกับเพิ่งตื่นจากฝัน เข้าใจว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการกลั่นแกล้งนางจากมู่อิงซี อีกฝ่ายกำลังเอาคืน เรื่องที่นางแกล้งเมินเฉย ให้รอที่ลานกว้างนานเกือบครึ่งชั่วยาม เย่ซินหลานมองค้อนไปที่มู่อิงซี เท่าว่าไม่ลุกขึ้น ยังคงจ้องมองไปที่ตาของนาง มู่อิงซีมองตานางกลับอย่างไม่ใส่ใจ เย่ซินหลานใช้สายตาทะมึงทึงมอง ยกมือทั้งสองไปทางเธอแล้วกล่าว พระสนมคงไม่คิดว่าหม่อมฉันแกล้งหยอก10 นิ้วเชื่อมใจ คนปกติรอบเล็บจะมีสีแดงอ่อน นิ้วทั้ง10ของพระสนมซูเฟยมีน้ำมันทาเล็บ แต่ปิดสีดำที่อยู่รอบๆไม่ได้ บวกกับมีอาการปวดหัวใจ ยิ่งแสดงให้เห็นชัดถึงปัญหา ดวงตา สีหน้า ริมฝีปาก ล้วนสามารถดูอาการได้ แต่หากพระสนมประทินโฉมเข้มเช่นนี้ หม่อมฉันจะดูออกได้อย่างไร เย่ซินหลานยกมือตัวเองขึ้น พลันได้ยินเสียงกำชับของนาง พระสนมโปรดดูอย่างละเอียด สังเกตตรงรอบเล็บมือ ดูครั้งนี้พบว่ารอบนิ้วมีสีดำจริง เป็นเพราะเมื่อก่อนไม่ได้สังเกต เย่ซินหลานพลันปากคอสั่น ไม่ต้องรอให้นางเอ่ยปากเอง ก็ได้ยินเสียงของโม่อวี่เสียง เร่งรัดนางกำนัน ยังไม่รีบช่วยซูเฟยล้างเครื่องประทินโฉมอีก โม่อวี่เสียงออกคำสั่ง ถึงแม้นางจะไม่ยินยอม ด้วยวิธีการร้อยแปดพันเก้าก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำตาม นางทำได้เพียงจ้องมองไปที่มู่อิงซี ขณะที่สาวใช้ประคองนางไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ